คนและช้าง
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานได้มีโอกาส
หนูเอาแป้งมาให้แน่หนู
มาเยี่ยม
เอาไป
ครอบครัวบ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะ
แป้งแป้ง
เอาแม่รับภารกิจ
นี่นะคะ น้องต๊อกแต๊กนะคะ
ไป ไปอาบน้ำกับช้าง
อาบน้ำคนมากกว่า
อาบน้ำทั้งคนและช้างนะครับอาบน้ำทั้งช้างและคนนะครับ
นะคะน้องต๊อกแต๊กนะคะ ได้มาเจอกับครูโซ่นะคะ
ครูไม่ได้อาบน้ำช้างเลยครับครูอาบน้ำคนครับ
ใจดีมากเลยนะคะ
ก็คนอยากให้เห็นเตอร์อาบน้ำเอา
ร้อนยังเลย
ครูโซ่ได้มาเยี่ยมเยียน
อย่าไปยืนซ้อนกันว่าพวกไอ้กระ
บอลบอลไปยิง
ผมผมรอ
ครอบครัวน้องตุ๊กแต๊กนะคะ
ข้างหน้าดิผมรอเก็บ
วันนี้
เออ
ทำไม
เอาอาบน้ำช้างแล้วคนนะเอา
เน่เน่เน่
แล้วนี่ก็น้อง
เอาเอา
เน่มาถ่ายกล้องนี้
เหนือนะคะนี่
ทำร้าย
นี่น้องเหนือนะคะ
เอาพูดไป
ได้มากับครูโซ่ด้วยนะคะ
อันนี้คือทีมงานถือเสื้อ backstage ไม่ใช่ backstage
ครูโซ่น่ารักมากเลยนะคะ
อาใช้แปรงถู
มาเยี่ยมเยียน
ไม้นี่นี่
น้องต๊อกแต๊กถึงที่เลยนะคะ
ท้องไปแล้ว
วันนี้
นะครับ เป็นแปรงถูนะครับ
ตอกแตก โอ้ยคน
กินได้ได้ มันหาตรงนี้เลยครับ มันหาตรงนี้ มันหาตรงนี้นะครับมันหาตรงนี้โอ้
ดูนะคะ
อันนี้ก็จะ
ขัดสีชวีวันให้
ขาดนะครับขาดได้ชิมเลยนะครับ
ถีบช้างครับ
น้องต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้
โยนอะไรครับ
เป็นไงช้างสะอาดยัง
เมื่อกี้มีคนแกล้งเอาน้ำมารดน้ำดำหัวตอนยังไม่สงกรานต์
เป็นไงช้างสะอาดยัง ช้างสะอาดยัง
ผม ผม
สะอาดสะอาด
อาบอาบน้ำโชว์ไม่ได้เพราะว่าเวลาผมเปียกแล้วมันเหลือน้อยครับ
ไม่แปลกใจครับ อาบน้ำช้าง
เดี๋ยวจะถามว่า เอ๊ะคุณลุงคนนี้ใคร
ยังไม่ออกอีกอ่ะ ยังไม่ออกอีกอ่ะ
นี่เป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อนี่
ครับสวัสดีครับ
ด็อกเตอร์สวยนะครับด็อกเตอร์สวย เป็นเจ้าของของต๊อกแต๊กแล้วก็แม่แบงค์นะครับ แม่แบงค์
นี่ตรงนี้
ทำไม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 ลุงขัดแต่ตัวเดียวอีกสองตัวขัดไม่ขัด
แล้วก็วันดีด้วยนะครับ ครับรุมขัดแต่ต๊อกแต๊กเลยนะครับโอนนี้เราจะเห็นต๊อกแต๊กเป็นช้างเผือกแล้วนะครับขนาดนี้ก็น่าจะขาวแหละครับดูไปแล้ว น่าจะขาวเอ้ยอย่าทิ้งสายดิ
เอาก็น้องเขา
เอ๊ะฮะ
เฮ้ยดึงขา
วันนี้มี
กระต่ายกับเต่าเตาแตกเตาแตก
พี่ๆเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนครอบครัวน้องต๊อกแต๊กมากเลยนะคะ
ตอนนี้น้องแบบว่า เป็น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 ช้างญี่ปุ่นนะครับ
ทำไมครับ
อบอุ่นมากเลยค่ะวันนี้
ที่คาดะ ที่คาดะ
ชิกระดัก
ที่คาดะไม่ออกสักที
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่คาดะว่าเนื้อนะเห็นว่านะขี้คาดะนะเดี๋ยวน้องเนื้อจะไปอาบน้ำกับช้างมาเร็วๆว้าวเนื้ออยากเปียกไหมครับ
แต่ว่าร้อนอยู่
ไม่ร้อนหรอก
อยากเปลี่ยนอยู่
อุ้ยอยากเปียกอยู่มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้ไม่กล้าดึง
No no ไม่มีชุดเปลี่ยน
มา
ตัวนี้ไม่กล้าดึง
ไม่มีชุดเปลี่ยน
มา
ไปเลยไปเลย
นี่นี่นี่
ไม่มีชุดเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาให้ยืมผ้าขาวม้ามา
no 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 no
วิสิมันโน่นอย่างเดียวนี่ ไม่ต้องเปียกก็ได้มา ไม่ต้องเปียกนี่นี่ เลย
no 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 no
มามันไปตรงนั้น
คนเปียก
มันบ่เปียกดอก
เปียก
น้ำปลอมด้วยนี่ น้ำปลอม
น้ำปลอมอะไรมั่ว
แน่ ถ้าเกิดคนที่ไม่อยากเปียกมันจะไม่เปียกได้เห็นไหมคุณไม่เปียกได้นี่
อ๋อมันเลื่อนแล้ว
ว้า ไม่เปียกจริง ๆด้วย
ว้า
อ่ายกกางเกงหน่อยครับสักหน่อยมันจะคาดากออกมาแล้วครับ ยกซ่องหน่อยครับ ยกซ่องหน่อยครับ ยกซ่องขึงหน่อยครับ
อ่า
ชอบใจเลยน้องเนี่ยชอบใจ
ชอบใจเลยครับ ชอบใจ
มันไม่เห็นบอ
หน้าที่ถือเสื้อก็ทำไป
ให้ให้พอถือเสื้อได้ไหม
ให้พอถือเสื้อ เอาแต่ที่จะช่วยขัดระพีเป็นอนุสาวรีย์อยู่นั่น
ไม่บอด
เอาน้ำเอาน้ำราดเอาน้ำเอาน้ำรดเขามันจะได้ไม่เจ็บ
น้องกินน้ำอยู่
ไม่ได้กินน่ะเล่นน่ะนะน้ำเข้าปากซะบ้างไหมล่ะ เร็วๆคุณเหนื่อยแล้วนี่นั่งฟังนั่งด่าดีเร็วๆ
ปะปะ
เออ
ไหลนิดเดียว
แหม
ฉีกกันเองตลอดเลย
เอ็งเอ็งไปอยู่ทางนู้นหน่อยไอ้แท้เอ็งไปอยู่ทางนู้นหน่อยมันเห็นคนน่ะดู
มีใครให้มากกว่า
ดูมือสิขวามือครูนี่
อ๋อ
เออ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ไม่มีครับ ก็
ขัดตูดขัดตูดนี่เลย
ก็ต้องยอมนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่น้องเหนือจะไปอ่าถ้าไม่อยากเสื้อผ้าเปียกก็ถอดเสื้อผ้าแล้วไปเล่นกับช้างฮะมีกางเกงในกี่ตัว ว่าไม่มี โอ้ยไม่ได้ใส่กางเกงในพี่น้องเอ๋ย
ตอนนี้ใส่ไหมคะ
ตอนนี้ใส่ไหมครับ
เออ
อย่าบอกใคร
อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะว่าบ่ได้ใส่
กางเกงลิง
เออ
จริงๆรีบนะครับ ฝั่งนู้นน่ะไม่ฉีดเลย
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นน่ะ อีกฝั่งหนึ่งของพระจันทร์น่ะ
อีกฝั่งหนึ่ง
นั่นแหละ
เย็นสบายเลยนะคะน้องต๊อกแต๊กวันนี้
เออ เออ
มีเพื่อนๆพี่ๆมาเยอะเลยนะคะวันนี้
เอา โอเค ปิดคลิปไป
โอเคครับ
ครูเสือ
ได้ปิดคลิป
โอ้
ขอบคุณสองพันครับเดี๋ยวไปทางนี้ให้เห็นช้างว่ะ
ครูโซ่น้องเหนือก็มานะคะ วันนี้
ขอบคุณสองพัน sub ฝากติดตามด้วย
เฮ้ยไลน์ก่อนไลน์
เธอก็จะอ่ะแต่นี่เธอก็จับอ่ะ
ถ้าสี่พันสามพันซับของจริง
เออ ถ้าครบหนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่ แล้วแต่เกงไง
โอเคครับอันนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องของ FC ทุกท่านหนึ่งพัน sub ครั้ง
อันนี้สองพันแล้ว
เอาสองพันแล้วครับ อาบน้ำให้ช้างอาบน้ำให้ช้างอ๋ออาบน้ำให้ช้าง
ครับถ้าครบหนึ่งหมื่น
มั่ว
เอามือถอดกางเกงนะ
ถ้าครบหนึ่งหมื่นเดี๋ยวว่ามาอาบอีกนะครับ
นี่เจ้าของน้องตอกแตกนะคะ
อ่าหาหา หาไปผิด
โทษควานสวยนะคะ
ไปตรงนู้นลูกไปตรงนู้นไปตรงช้างสิลูก
สำหรับวันนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวเอาสายยางให้เหนือด้วยมาอาบตรงนี้หน่อยมา โอ้ยน้อง
วิ่งหนีแล้ว
น้องเหนือก็วิ่งหนีไปแล้วนะคะกลัวเปียกน้ำ
อยากเลยอยากเลยเอ๊ะอยากเลยแต่ขี้เขินเอาขาปิดไปขา
เอา
เอาเลย
ไป
โอ้โห โดยทั่วหน้ากันเลย
โอ้น้องตอกแตกมาแล้วนะคะ
โดยทั่วหน้ากันเลย
ลื่นลื่น
เป็นยอมยอมมีแต่คนอยากเล่นด้วย
โอ้ยโดนเหยียบติ่ง
เอาพี่ผาปิดเลยลูกป่ะไปข้ามแล้วลูกเดี๋ยวมันจะฝนตก เอออ้าว
ครับ
ฝนตกนี่ก็เปียกนะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ เฮ้
น้ำโอ้ โอเคไปลูกไปเป็นเป็นชุดอาบน้ำไปลูกไปโอ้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 
คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ดึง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 สายยางมาดึงสายยางมา
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ
เอ้ยไทยพูดแบบวันนั้นว่ะมึงก็พูดตรงทาโร่ก็ได้มา
ขอขอบคุณมากค่ะ
พูดตรงตรงทา.